สอนยื่นภาษีบุคคลธรรมดาปี 63 แบบฉบับจับมือทำค่ะ สวัสดีค่ะ พิมพ์ภาษีอย่างย่อนะคะ วันนี้ค่ะพิมพ์จะมาสอนทุกคนนะคะ ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผ่านทางช่องทางอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากรนะคะ ซึ่งเมื่อทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ พิมพ์เชื่อค่ะว่าทุกคนจะสามารถยื่นภาษีเองได้ โดยที่ไม่ผิดพลาดอีกต่อไปค่ะสำหรับคนที่ติดตามพิมพ์นะคะทาง channel ของ YouTube อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ และส่วนใครนะคะที่ตามพิมพ์ทาง Facebook Fanpage นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด follower ไว้ด้วยนะคะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ พิมพ์ก็ได้เตรียมโจทย์เอามาไว้ค่ะ ซึ่งเป็นรายได้ของกลุ่ม online creator นั่นเองนะคะ ก็จะมีรายได้ประเภทของเงินเดือนนะคะ มี Google AdSense ค่ะ มีการรับงานวิทยากรนะคะ แล้วก็รวมถึงการรับงานรีวิวต่างๆด้วยค่ะ เพื่อให้ทุกคนนะคะ สามารถที่จะเข้าใจได้ง่าย แล้วก็ทำตามได้เลยทันที จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในคลิปได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั้นนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ขออนุญาตที่จะเท้าความไปถึงวิธีการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีที่1เนี่ยเรามักจะคุ้นเคยกันนะคะ เรียกว่าวิธีเงินได้สุทธินั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะคำนวณมาจากรายได้นะคะหักด้วยค่าใช้จ่ายหักด้วยค่าลดหย่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะมาเป็นเงินได้สุทธิค่ะ เราค่อยเอาเงินได้สุทธิตัวนี้นะคะ ไปคูณกับอัตราภาษีก็จะได้เป็นภาษีที่เราต้องเสียนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนวิธีที่2นะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย เรียกว่าวิธีอัตราร้อยละ 0.5 นั่นเองค่ะ เราจะนำรายได้นะคะที่ไม่ใช่เงินเดือน หักออกนะคะ แล้วก็คูณด้วย 0.5% ค่ะ จะได้เท่ากับภาษีที่ต้องเสีย ถ้าเกิดว่าภาษีที่คำนวณแล้วนะคะ ไม่ถึง 5,000 บาท เราก็จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องจ่ายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเสียภาษีที่ 5,000 บาทได้ ก็คือเราจะต้องมีรายได้อยู่ที่ 1 ล้านบาท ดังนั้นจำง่ายๆค่ะว่าเสียภาษีล้านละ 5,000 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับวิธีที่ 1 แล้วก็วิธีที่2นะคะ เราก็ต้องเอามาคำนวณแล้วก็เทียบกันค่ะ ถ้าเกิดวิธีไหนที่เสียภาษีมากกว่า ก็ให้เลือกใช้วิธีนั้นในการเสียภาษีนั่นเองค่ะ สำหรับตัวอย่างในวันนี้นะคะ พิมพ์จะนำรายได้เป็นในของกลุ่ม online creator ค่ะมาเป็นตัวอย่าง ซึ่งก็จะมีรายได้ทั้งหมดอยู่ประมาณ 4 ประเภทนะคะ ก็จะได้แก่เงินเดือนค่ะ มี Google AdSense นะคะ มีการรีวิวสินค้า มีวิทยากรค่ะ ซึ่งในส่วนของงานรีวิวสินค้านี้นะคะ ก็จะมีการหักค่าใช้จ่ายตามจริงด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มีการใช้ค่าใช้จ่ายตามจริงเนี่ย ทุกคนจะต้องมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ แล้วก็รวมถึงการจัดเก็บเอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ครบถ้วนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะสำหรับใครที่มีภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ ที่เราถูกจ้างงาน แล้วก็มีการหัก ณ ที่จ่ายไว้ หน้าที่ของเรานะคะ ก็คือจะต้องไปตามเก็บหนังสือรับรองการหัก ณ ที่จ่ายมาให้ครบถ้วนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราถูกหัก ณ ที่จ่าย แต่ว่าเราไม่มีตัวหนังสือรับรองการหัก ณ ที่จ่าย พิมพ์บอกไว้เลยนะคะว่าคุณไม่สามารถใช้สิทธินั้นได้ จะต้องมีการสละสิทธินั้นไปนะคะ เท่ากับว่าเราเนี่ยจ่ายเงินไปฟรีๆ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ถูกหัก ณ ที่จ่ายไว้ อย่าลืมไปตามเก็บหนังสือรับรองมาให้ครบด้วยนะคะ ต่อไปเป็นในส่วนของค่าลดหย่อนค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพิมพ์ยกมาเพียงแค่ 6 อย่างเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่าลดหย่อนที่กรมสรรพากรให้ใช้ได้เนี่ยมีอยู่เยอะมากนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะคะ ส่วนในโจทย์ตัวอย่างนี้นะคะ พิมพ์ยกมา 6 อย่างค่ะ ได้แก่ตัวลดหย่อนของบิดานะคะ ซึ่งจะต้องอายุ 60 ปี แล้วก็ไม่มีรายได้ด้วยนะคะ มีสิทธิ์ลดหย่อนอยู่ที่ 30,000 บาท แล้วก็มีเบี้ยประกันชีวิตค่ะ มีดอกเบี้ยบ้านนะคะ มี SSF มีเงินบริจาคสำหรับโรงพยาบาลศิริราชนะคะ แล้วก็รวมถึงโครงการช็อปดีมีคืนด้วยค่ะ หลังจากที่เรามีข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ ทั้งในส่วนของรายได้แล้วก็ในส่วนของค่าลดหย่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปยื่นภาษีจริงๆในเว็บของกรมสรรพากรนะคะ เราก็จะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งค่ะ ที่จะมาช่วยเราในการคำนวณแล้วก็วางแผนภาษีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาใช้เครื่องมือนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับเครื่องมือตัวนี้นะคะ พิมพ์คิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ง่ายสำหรับในกลุ่มของ online creator ค่ะ เราไม่ต้องจำนะคะว่ารายได้แต่ละประเภทของเรานั้นเป็นเงินได้ประเภทไหนตามกฎหมายนะคะ เพียงแค่จำว่าตัวเองเนี่ยมีรายได้อะไรบ้าง แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปตรงนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยระบบจะคำนวณให้เองว่าควรจะเป็นเงินได้ประเภท 40 วงเล็บไหน ถึงจะสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากภาษีได้สูงที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราลองเอาข้อมูลจากตัวอย่างนะคะ มาคำนวณในนี้ดูค่ะ สำหรับรายได้ตัวแรกนะคะ ที่เรามีก็คือเป็นรายได้จากเงินเดือนนั่นเองค่ะ เราก็เอามาใส่ด้านล่างได้เลยนะคะ อยู่ที่ 360,000 บาท เราก็มีภาษีหัก ณ ที่จ่ายด้วยนะคะ อยู่ที่ 12,000 บาท หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นรายได้ของ Google AdSense ค่ะ อยู่ด้านบนนะคะ อยู่ที่ 600,000 บาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการรีวิวสินค้าค่ะ จากที่เราเคยเรียนกันมาก่อนหน้านี้นะคะ เราจะรู้ว่าการรีวิวสินค้านั้นนะคะ ถือว่าเป็นการจ้างงานจ้างทำนะคะ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของ 40 วงเล็บ 2 ค่ะ แต่ว่าในโจทย์นี้นะคะ มันจะมีการหักค่าใช้จ่ายตามจริงด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาข้อมูลที่ครบถ้วนเนี่ยมาใส่ในตารางนี้เนี่ยเขาก็จะคำนวณให้เองค่ะว่าเราควรจะใช้เป็น 40 วงเล็บ 2 หรือว่า 40 วงเล็บ 8 ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ พอหลังจากใส่รายได้ลงไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ยังคงเป็น 40 วงเล็บ 2 อยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาใส่ค่าใช้จ่ายตามจริงค่ะ พอเราใส่ค่าใช้จ่ายตามจริงไปเรียบร้อยนะคะ ตัวเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็จะคำนวณให้เลยค่ะว่าควรจะไปอยู่ในหมวดหมู่ของ 40 วงเล็บ 8 จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประหยัดภาษีได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และก็รายได้ตัวสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือรายได้จากการเป็นวิทยากรนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ 200,000 บาทค่ะ จากงานวิทยากรนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายตามจริงนะคะ แต่ว่ามีหักหน้าที่จ่ายก็ใส่หักหน้าที่จ่ายไปให้ครบถ้วนนะคะทุกคน 6,000 บาท หลังจากที่ใส่รายได้ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ค่าลดหย่อนกันค่ะ ในส่วนของค่าลดหย่อนนะคะตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราเองมีสถานะใดนะคะซึ่งตรงนี้ตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นสถานะโสดนะคะแล้วก็มีการหักลดหย่อนคุณพ่อคุณแม่ค่ะอยู่ที่ 30,000 บาทนะคะ ซึ่งทุกคนจะเห็นนะคะว่าตารางด้านซ้ายตัวนี้เนี่ยจะมีการใส่ข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้เท่าไหร่บ้างค่ะ ต่อไปนะคะประกันชีวิตค่ะของเราที่ลดหย่อนได้ของตนเองนะคะ อยู่ที่ 40,000 บาท ต่อไปเป็นดอกเบี้ยบ้านค่ะ 50,000 บาทนะคะ พิมพ์ใส่ตัวเลขพอพิมพ์ใส่ตัวเลขเกินแบบผิดแบบนี้นะคะทุกคนจะเห็นว่ามันจะขึ้น default ตัวแดงให้เลยนะคะนั่นหมายความว่าเราใช้สิทธิ์เกินที่เราจะใช้ได้ก็คือ 100,000 บาทแต่อันนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าพิมพ์คีย์ตัวเลขผิดนะคะมันก็เลยเกินไปแก้ตัวเลขเนาะเป็น 50,000 บาทเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีบริจาคของโรงพยาบาลศิริราชด้วยนะคะ โรงพยาบาลเนี่ยจะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้2เท่าให้เรามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนที่เราใส่เนี่ยให้เราใส่ตัวเลขที่เราบริจาคไปจริงๆนะคะว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ และเดี๋ยวตัวนี้นะคะระบบเขาจะคำนวณให้เองค่ะว่าสิทธิ์ที่เราจะสามารถใช้ได้คือเท่าไหร่นะคะต่อไปเป็นโครงการชอบดีมีคืนค่ะ 32,000 บาทนะคะ ที่เราใช้ไป ทุกคนเห็นไหมคะว่าพอเราใช้สิทธิ์เกินเนี่ยตัวเครื่องมือตัวนี้มันจะฟ้องเลยค่ะว่าเอ้ยคุณมีการใช้เกินไปนะเตือนเราไว้นะคะว่า เราจ่ายเงินเกินกว่าที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้นั่นเองค่ะ เราก็มาตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตัวเราเองเนี่ยใส่ค่าใช้จ่ายตัวลดหย่อนเนี่ยถูกหรือเปล่านะคะ ขาดอีกตัวหนึ่งค่ะของพิมพ์ก็คือ SSF นั่นเองนะคะซึ่งด้านซ้ายมือเนี่ยตัวเครื่องมือตัวนี้นะคะจะคำนวณให้เลยค่ะว่า 30% ของรายได้ของเรานั้นนะคะจะสามารถซื้อ SSF ได้เท่าไหร่ RMF ได้เท่าไหร่นะคะรวมถึงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตัวนี้เนี่ยจะคำนวณเปลี่ยนไปตามรายได้ของเรานะคะซึ่งพิมพ์ถึงได้บอกว่ามันง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ใส่รายได้ใส่ค่าลดหย่อนไปเรียบร้อยแล้วนะคะมากดตรงที่แท็บของ Summary ตัวนี้ค่ะสีเขียวซึ่งแท็บตัวนี้นะคะทุกคนไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะระบบเนี่ยได้ทำการคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าคุณจะมีเงินได้ประเภท 40 วงเล็บ 1 40 วงเล็บ 2 40 วงเล็บ 8 อยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟล์รวบรวมทั้งหมดนะคะว่ามีรายได้กี่บาทมีหักหน้าที่จ่ายเท่าไหร่แล้วก็สามารถหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นะคะอย่างที่พิมพ์บอกไปว่าปกติการรีวิวสินค้าเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดของ 40 วงเล็บ 2 ใช่ไหมคะแต่ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเรามีค่าใช้จ่ายตามจริงอยู่ที่ 50,000 บาทตัวเครื่องมือตัวนี้นะคะก็จะผลักลงมาให้อยู่ในหมวดหมู่ของ 40 วงเล็บ 8 ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอารายได้จากการรีวิวสินค้านะคะขึ้นไปอยู่ที่ 40 วงเล็บ 2 มันจะหักค่าใช้จ่ายได้สูงสุดแค่ 100,000 บาทเท่านั้นค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีค่าใช้จ่ายตามจริงใช่ไหมคะแล้วเราเอา การรีวิวสินค้าเนี่ยมาอยู่ในส่วนของ 40 วงเล็บ 8 เราจะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงเพิ่มได้อีก 50,000 บาท นั่นหมายความว่าเราก็จะเสียภาษีน้อยลงนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับเครื่องมือตัวนี้เองนะคะ พิมพ์ก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับคนที่ลงเรียนคอร์ส Tax for Online Creator กับพิมพ์เท่านั้นนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่ไม่ได้ลงเรียนกับพิมพ์นะคะ อาจจะไม่ได้ใช้เครื่องมือตัวนี้เนาะ อาจจะต้องไปคำนวณเองนะคะว่าเมื่อเรามีรายได้เนี่ย เราจะยื่นในหมวดหมู่ไหนดีเพื่อที่ให้เรานะคะ ได้เสียภาษีน้อยที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นนักเรียนที่ลงเรียนในคอร์ส Tax for Online Creator นะคะ ตัวเครื่องมือตัวนี้เนี่ยพิมพ์ก็ให้ทุกคนนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดในคอร์สได้ทันทีเลยค่ะ ซึ่งในแท็บของ Summary นี้นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะใช้นำไปยื่นในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาผ่านทางเว็บไซต์ของกรมสรรพากร ซึ่งจะทำให้เรานะคะมีข้อมูลที่จะ cross check แล้วก็ยื่นภาษีได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปยื่นภาษีในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรกันค่ะ หลังจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ใช้เครื่องมือในการที่จะช่วยคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าจอของกรมสรรพากรนั่นเองค่ะ เพื่อมายื่นภาษีนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาหน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนเลือกที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี 63 นะคะ แล้วก็เลือกคำว่ายื่นออนไลน์ค่ะ หลังจากที่กดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตาของ e-filing ค่ะ กดตรงยื่นแบบภาษีตรงนี้ได้เลยค่ะ กับ password นะคะ ในการเข้าระบบ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีแล้วนะคะ อย่างเช่นของพิมพ์เนี่ยมีเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครที่ยังไม่มี user ไม่มี password นะคะ ทุกคนก็จะสามารถเข้ามาที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เข้าไปกรอกข้อมูลข้างในนะคะ เขาจะให้ใส่เลข Laser ID นะคะ ก็คือจะเป็นเลขด้านหลังบัตรประชาชนด้วยนั่นเองค่ะ ในส่วนของพิมพ์นะคะ พิมพ์มีรหัสเรียบร้อยแล้ว พิมพ์ก็จะเข้าสู่ระบบเลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้าจอนี้นะคะ e-filing เขาก็จะถามค่ะว่าเราจะนำข้อมูลใน MyTax Account เนี่ยมายื่นประกอบในการเสียภาษีหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้เองเนี่ยก็จะเป็นส่วนของเงินลดหย่อนต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงเงินบริจาคนะคะ ซึ่งพิมพ์เคยลองเข้าไปแล้วนะคะ ข้อมูลมันไม่ครบ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์ก็จะไม่ใช้นะคะ จะกรอกเองทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้ของพิมพ์มีแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าพิมพ์เนี่ยเคยมีการยื่นแบบไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการยื่นแบบเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าสมมติถ้าเป็นของใครเนี่ยที่ยื่นแบบครั้งแรก ก็จะไม่มีหน้าจอนี้ขึ้นมาเตือนนะคะ เข้ามาสู่หน้าแรกค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลทั่วไปของเรานะคะ ตรวจสอบให้ครบถ้วนค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่เลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดนะคะ ครบถ้วนหรือเปล่า พอเราเห็นว่ามันครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นก็กดทำรายการต่อไปค่ะ เข้ามาสู่หน้าจอที่2นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่สถานะของเรานะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวพิมพ์จะพาทุกคนไปกรอกค่ะ สถานภาพตรงนี้นะคะก็ให้ใส่ว่าโสดนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยปกติสถานะการยื่นแบบนะคะจะเป็นการยื่นปกติอยู่แล้วแต่เนื่องจากของพิมพ์อย่างที่บอกไปนะคะว่าพิมพ์มีการยื่นไปแล้วแล้วก็อันนี้เนี่ยมาทำคลิปให้ทุกคนเฉยๆมันก็เลยขึ้นว่าเป็นยื่นเพิ่มเติมนะคะตรงนี้ก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะแล้วก็กดทำรายการต่อไปค่ะ หลังจากที่กดทำรายการต่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเข้ามาสู่หน้าจอที่2ค่ะซึ่งหน้าจอนี้นะคะเขาก็จะให้เราระบุประเภทเงินได้แล้วก็ค่าลดหย่อนของเรานั่นเองค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้มีเครื่องมือในการคำนวณแล้วเราจะมีเงินได้อยู่ทั้งหมด3ประเภทนะคะก็คือ40วงเล็บ1วงเล็บ2แล้วก็วงเล็บ8นั่นเองค่ะก็มาเลือกตามนี้ได้เลยนะคะ40วงเล็บ1ค่ะ40วงเล็บ2แล้วก็ วงเล็บ8นะคะ ถัดไปด้านขวามือค่ะก็จะเป็นในส่วนของค่าลดหย่อนนั่นเองค่ะก็ติ๊กให้ครบนะคะเท่าที่เรามีสิทธิ์ที่จะใช้ลดหย่อนได้จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะมีบิดามารดาค่ะเบี้ยประกันชีวิตของตัวเองนะคะ ดอกเบี้ยบ้านนะคะแล้วก็เงินบริจาคค่ะของสถานพยาบาล แล้วก็จะมีช็อปดีมีคืนด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะมี SSF นั่นเองค่ะ เมื่อติ๊กข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้กดที่ทำรายการต่อไปค่ะ เข้ามาหน้าจอที่3นะคะจะเป็นหน้าจอในส่วนของการบันทึกเงินได้ค่ะ ซึ่งจากเครื่องมือเมื่อสักครู่นี้นะคะเขาก็จะได้มีการสรุปรวมมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะว่าเงินได้แต่ละประเภทนั้นนะคะมีจำนวนทั้งหมดกี่บาทมีภาษีหักหน้าที่จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็จะมี40วงเล็บ1วงเล็บ2นะคะรวมถึง40วงเล็บ8ที่เป็น Google AdSense แล้วก็รายได้จากการรีวิวสินค้าด้วยค่ะเดี๋ยวเราเอาข้อมูลตรงนี้นะคะมากรอกลงในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรได้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วย40วงเล็บ1นะคะเราก็จะเอาข้อมูลจากไฟล์เมื่อสักครู่นี้นะคะมากรอกลงไปได้เลยค่ะ40วงเล็บ1มีเงินได้อยู่ที่ 360,000 บาทนะคะ แล้วก็มีภาษีหักหน้าที่จ่ายอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมากรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรของคนที่จ่ายเงินได้ให้กับเรานะคะกรณีที่ใครนะคะที่มีการเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายงานนะคะอาจจะมีคนที่จ่ายเงินให้มากกว่า1คนให้เลือกคนที่จ่ายเงินให้เราสูงสุดนะคะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 36,000 บาทใช่ไหมคะมันอาจจะมี 2-3 คนก็ดูว่า 2-3 คนนี้ใครจ่ายเงินให้เราเยอะที่สุดก็ใส่เลขของคนคนนั้นนั่นเองค่ะแต่ว่าตรงนี้นะคะพิมพ์จะใส่เป็นเลขสมมุติลงไปนะคะ เมื่อกรอก 40 วงเล็บ 1 เรียบร้อยแล้วนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะเรามากรอก 40 วงเล็บ 2 กันต่อค่ะ สำหรับ 40 วงเล็บ 2 จากตัวอย่างนะคะก็จะเป็นเงินได้จากวิทยากรใช่ไหมคะ 200,000 บาท ที่ตัวเครื่องมือคำนวณให้นะคะแล้วก็มีหักหน้าที่จ่ายอยู่ที่ 60,000 บาทค่ะ พิมพ์ใส่ตัวเลขเกินก็จะมีตัวขึ้นมาเตือนนะคะว่าข้อมูลไม่ถูกต้องเนาะ หลังจากนั้นนะคะก็เหมือนเดิมค่ะใส่เลขประจำตัวของคนที่จ่ายเงินได้ให้กับเราค่ะ ตรงนี้พิมพ์จะเป็นเลขสมมุตินะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้กดทำรายการต่อไปค่ะ หลังจากที่กดทำรายการต่อไปแล้วนะคะก็จะเข้ามาสู่หน้าตาของเงินได้ประเภท 40 วงเล็บ 8 นั่นเองที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ 40 วงเล็บ 8 ของเราจะมีอยู่ 2 หมวดด้วยกันนะคะก็คือมี Google AdSense แล้วก็มีการรีวิวสินค้าเรามาใส่ข้อมูลของ Google AdSense กันก่อนค่ะ ดอกดาวตรงนี้นะคะกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะคะเลือก รายได้อื่นๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ระบุประเภทเงินได้ได้เลยค่ะของเราเป็น Google AdSense นะคะก็ใส่ว่าเป็น Google AdSense แล้วก็ใส่จำนวนเงินค่ะ ทั้งหมดของเราก็คือ 600,000 บาทนะคะ เราไม่ถูกหักภาษีในที่จ่ายไว้นะคะก็ใส่ตรงนี้เป็น0ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเนื่องจากว่าเป็นเงินได้ประเภท 40 วงเล็บ 8 ที่ไม่สามารถหักแบบเหมาได้นะคะ เขาก็จะให้เรานะคะหักค่าใช้จ่ายตามจริงเท่านั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีค่าใช้จ่ายก็ใส่ตรงนี้ไปได้เลยแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็ให้ใส่ตรงนี้เป็น0ค่ะ แล้วก็มาใส่เลขประจำตัวของผู้ที่จ่ายเงินให้กับเรานะคะในส่วนของ Google AdSense เองนะคะเขาก็จะไม่ได้มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีมาให้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะให้ทุกคนกรอกเลข0ไป12ตัวแล้วก็ตามด้วยเลข1ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่า 40 วงเล็บ 8 ของเราเนี่ยมันมีอยู่ 2 ประเภทใช่ไหมคะ Google AdSense เรากรอกเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเหลืออีกตัวหนึ่งค่ะก็คือรายได้จากการรีวิวสินค้านะคะให้เรามาติ๊กตรงนี้ค่ะเพิ่มรายการเงินได้ค่ะ หลังจากที่ติ๊กเพิ่มรายการเงินได้เสร็จนะคะก็จะขึ้นข้อมูลมาให้เรากรอกค่ะตรง dropdown ตัวนี้เลือกเหมือนเดิมค่ะเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะเลือกเงินได้อื่นๆค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ว่าเป็นการรับรีวิวสินค้านะคะ ใส่เงินได้ค่ะ ตรงนี้เรามีภาษีหัก ณ ที่จ่ายด้วยนะคะอย่าลืมใส่ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการรีวิวสินค้าเองนะคะเรามีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็มีการจัดเก็บเอกสารอย่างครบถ้วนนะคะก็คือมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 50,000 บาทใส่ตรงนี้ 50,000 บาทไปได้เลยค่ะ เป็นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ใช้การหักค่าใช้จ่ายตามจริงนะคะทุกคนจะต้องมีเอกสารหลักฐานตัวนี้ให้ครบถ้วนนะคะเพราะว่าสรรพากรเขาจะขอตรวจอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่หักค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริง เราจะติ้งต่างมาใส่เองไม่ได้นะคะทุกคน เมื่อกรอกตัวค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะมากรอกคนที่จ่ายเงินได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเนื่องจากตัวเราเองนะคะมีการหักค่าใช้จ่ายไว้เพราะฉะนั้นนะคะก็คือให้ไปดูหนังสือรับรองการหักค่าใช้จ่ายตรงนั้นค่ะว่ารายไหนที่จ่ายให้เราสูงที่สุดนะคะก็ให้ใส่เลขประจำตัวของผู้เสียภาษี รายนั้นๆค่ะตรงนี้พิมพ์ก็จะใส่เป็นข้อมูลสมมุติเหมือนเดิมนะคะพิมพ์ไม่มีตัวเลขเนาะ เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เนื่องจากว่าตัวเราเองนะคะมีการหักค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงสรรพากรเองนะคะก็จะให้เรามากรอกข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าไอตัวที่เราหักค่าใช้จ่ายตามจริงนั้นนะคะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอะไรบ้างอย่างเช่นที่เราบอกกันไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายของการตัดคลิปนะคะมีการถ่ายภาพแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินค่าจ้างนะคะเราก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ 50,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าตัว 50,000 บาทตัวนี้นะคะมีค่าจ้างอยู่ 30,000 แล้วก็อีกอันนึงอาจจะเป็นค่ายิงแอดของ Facebook นะคะเราก็สามารถที่จะมาเพิ่มตรงนี้ได้ว่าเป็นค่าโฆษณา Facebook นะคะแบบนี้แล้วก็ใส่ตัวเลขเพิ่มตรงนี้ได้ค่ะแต่ว่าเนื่องจากของเรานะคะไม่ได้มีค่าโฆษณา Facebook เราก็จะไม่ใส่เนาะ ก็จะใส่แค่เฉพาะค่าจ้างนะคะ แล้วก็กดทำรายการต่อไปค่ะมาถึงหน้าถัดไปนะคะเขาก็จะให้เราบันทึกค่าลดหย่อนนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นี้พิมพ์มีลดหย่อนของบิดามารดาที่เลือกไว้นะคะตรงนี้เขาจะให้ใส่เลขบัตรประชาชนของคุณพ่อเราค่ะก็อย่าลืมเตรียมไว้ด้วยนะคะ มีประกันชีวิตนะคะ 40,000 มี ดอกเบี้ยบ้าน 50,000 นะคะช็อปดีมีคืนช็อปดีมีคืนเมื่อสักครู่นี้นะคะเรามีอยู่ 32,000 บาทแต่เวลาที่เรามากรอกตรงนี้นะคะก็คือให้กรอกตามสิทธิ์สูงสุดที่ใช้ได้ก็คือ 30,000 บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็มีซื้อ SSF ด้วยนะคะอยู่ที่ 100,000 บาท หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วตัวเงินบริจาคที่เราติ๊กไว้เมื่อสักครู่นี้จะต้องไปใส่ในไหนมันจะอยู่ในหน้าถัดไปนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามากดทำรายการต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนบิดามารดานะคะเขาก็จะขึ้นข้อความมาเตือนให้ค่ะว่าตรงตามเงื่อนไขไหมที่สำคัญเลยนะคะก็คือว่าเนื่องจากค่าลดหย่อนบิดามารดาเนี่ยเขาจะให้เพียงแค่คนใดคนหนึ่งใช้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครมีพี่น้องเนี่ยก็อย่าลืมถามพี่น้องด้วยนะคะว่ามีใครใช้สิทธิ์ของคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วหรือยังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนใช้สิทธิ์ไปแล้วนะคะลูกคนอื่นเนี่ยไม่สามารถใช้ได้มันจะเป็นการใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนนั่นเองค่ะถ้าเกิดว่าตรวจสอบครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ก็กดโอเคได้เลยค่ะ ก็จะเข้ามาสู่ในหน้าของการคำนวณภาษีนะคะตรงนี้นี่เองค่ะที่เราจะมาใส่เงินบริจาคที่เราบริจาคให้กับโรงพยาบาลศิริราชเมื่อสักครู่นี้นะคะตะกี้เราบริจาคไป 50,000 บาทนะคะเราก็ใส่ตรงนี้เลย 50,000 บาทค่ะ หลังจากที่เรากรอก 50,000 บาทไปเรียบร้อยแล้วนะคะระบบเขาก็จะคำนวณค่ะว่า สิทธิ์เนี่ยเราจะสามารถใช้ได้เท่าไหร่ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันใช้ได้แค่ 85,000 บาทนะคะเนื่องจากเงินบริจาคตัวนี้นะคะเราจะสามารถใช้ได้เพียงแค่ไม่เกิน10%ของรายได้หลังหักค่าลดหย่อนนะคะมันก็จะอยู่ที่ 850,000 บาทเพราะฉะนั้นนะคะ 10% ของ 850,000 บาทก็คือ 85,000 บาทนั่นเองค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูบรรทัดสุดท้ายกันค่ะว่าเราจะได้เงินคืนภาษี 8,500 บาทตามไฟล์เครื่องมือที่เราใช้คำนวณเมื่อสักครู่นี้ไหมนะคะเดี๋ยวลองมาดูค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นค่ะว่าเรามีการชำระภาษีไว้เกินอยู่ที่ 8,500 บาทนะคะ ซึ่งก็ตรงตามไฟล์ที่เราคำนวณไว้เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะสำหรับข้อ 15 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตอนกลางปีไปนะคะ ก็อย่าลืมเอาภาษีที่ตัวเองยื่นไปเนี่ยมาใส่ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพิมพ์ไม่ได้มีการยื่นตรงนี้พิมพ์ก็จะใส่0นะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เงินภาษีคืนทั้งหมด 8,500 บาทค่ะ ลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของการอุดหนุนพรรคการเมืองนะคะ ก็ไม่ต้องอุดหนุนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคำร้องขอคืนภาษีนะคะ ซึ่งพิมพ์ก็สนับสนุนให้ทุกคนนะคะ ขอคืนภาษีคืนมาทั้งหมดค่ะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพิมพ์ติ๊กขอคืนภาษีเนี่ยมันจะให้กรอกข้อมูลอื่นเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์จะ ติ๊กว่าไม่ขอคืนภาษีแล้วกันนะคะ เพื่อให้สามารถที่จะไปหน้าจอถัดไปได้นั่นเองค่ะ แล้วก็กดทำรายการต่อไปนะคะ มาถึงหน้าจอสุดท้ายนะคะ หน้าจอนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอของการยืนยันการยื่นแบบค่ะ ซึ่งตัวเราเองนะคะ ก็จะต้องมาตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเลขประจำตัวผู้เสียภาษีข้อมูลส่วนตัวของเรานั้นถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็ลงมาด้านล่างค่ะว่าเรานะคะมีความประสงค์ที่จะขอคืนภาษี 8,500 บาทหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นหน้าจอนี้นะคะ หลังจากที่ทุกคนตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ให้กดยืนยันการยื่นแบบไปได้เลยค่ะ แต่สำหรับพิมพ์เองนะคะ พิมพ์ขออนุญาตไม่กดแล้วกันเนาะ เพราะว่าพิมพ์ได้มีการยื่นภาษีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะคะ ในการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี 63 นั่นเองค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปี 63 ค่ะ ซึ่งทุกคนจะเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ยากเลยเราสามารถที่จะทำเองได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็หากใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยกันด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กด subscribe กดติดตาม channel ภาษีอย่างย่อไปด้วย รวมถึงคนที่ติดตามผ่านทาง Facebook นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เพจภาษีอย่างย่อกด follower แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ